คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ในย่านบางบอนนะครับที่มาในรูปแบบของบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ขนาดตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สามร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร บนที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปครับกับโครงการ Centro บางบอนจาก AP พร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางทั้งอาคารคลับเฮาส์และสวนหย่อมรวมกว่า สาม ไร่เลยครับ
โครงการนี้นะครับจะอยู่ในทำเลกรุงเทพฝั่งตะวันตกครับ ซึ่งจะอยู่บนถนนบางบอน สี่ที่มีระยะทางจากหน้าโครงการออกถนนเอกชัยเนี่ยประมาณ
ครับ
สองจุดห้า กิโลเมตรครับ ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับก็สามารถไปทะลุกับถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ สามารถออกถนนเพชรเกษมได้ครับ ขนาดที่ดินโครงการประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบห้า ไร่นะครับจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต โดยบ้านของที่นี่จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันครับ
โครงการนี้นะครับเขาจะตั้งอยู่ในเขตผังเมืองสีเขียวนะ
ครับ
ซึ่งถ้าคนที่จะมาสร้างโครงการบ้านจัดสรรบนเขตผังเมืองสีเขียวแบบนี้นะครับปาร์คเขาจะต้องเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่บนพื้นที่ดิน
อืม
หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปเท่านั้นนะก็เลยจะเป็น
อืม
character ของบ้านที่เนี่ยแหละครับที่จะเป็นบ้านเดี่ยวบนพื้นที่ดินขนาดใหญ่นะก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้บ้านที่มีที่ดินรอบบ้านเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นครอบครัวที่เลี้ยงสัตว์แล้วเราอยากให้มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นในบ้านได้เยอะๆหรือว่าเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้จัดสวนก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะทำให้บรรยากาศในโครงการนะดูไม่อึดอัดด้วยเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเขาจะไม่ได้อยู่ชิดกันจนเกินไปเนื่องจากมีพื้นที่ดินรอบบ้านที่เยอะนั่นเองครับ
อืม ทำสวน อ่า ครับ ใช่ครับ Centro บางบอนนะครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้นขนาดใหญ่
อืม
ที่เขาจะมีแบบบ้านให้เลือกถึง สี่ แบบเลยครับ
ครับ
แล้วก็บ้านตัวอย่างที่เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้
อ่า
ก็คือชาโตสเปซครับ จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ รองรับ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ สี่ คันเลย
อ่าเป็นท้ายใหญ่สุดของโครงการเลยนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะสามารถรองรับได้หลาย generation เลยครับ
อืม
และที่สำคัญนะครับ โครงการนี้เนี่ยบ้านทุกหลังเขาจะหันหน้าบ้านไปทางฝั่งทิศเหนือและทิศใต้
อืม
ซึ่งเป็นทิศที่จะได้แสงทางฝั่งหน้าบ้านนะครับ แต่ก็จะไม่ได้รับความร้อนเยอะจนเกินไป อีกอย่างคือเป็นทิศที่รับลมประจำปีของประเทศไทยเราตลอดทั้งปีเลยด้วยครับ
อืม
ส่วนโครงสร้างของตัวบ้านนะครับ เขาจะใช้เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูน โดยใช้เป็นอิฐมวลเบาครับ
อืม ครับ
ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนต่อเติมพื้นที่ภายในบ้านได้ในอนาคตครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นบ้านตัวอย่างนะแต่ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยเราจะเห็นแนวรั้วด้านหน้าบ้านด้วยนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งประตูรั้วที่เป็นส่วนของทางเข้าที่จอดรถเนี่ยเขาจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนนะครับโครงการจะมีการเดินระบบไฟนะครับเป็น
ครับผม
junction เตรียมเอาไว้ให้ตรงรั้วเผื่อลูกบ้านไปติดระบบอัตโนมัติเปิดปิดประตูได้ในอนาคตนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งของถังขยะเนี่ยอยู่ภายในตัวบ้านเลยนะครับแล้วก็จะมีประตูเล็กๆฝั่งหน้าบ้านให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเก็บขยะได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วพอเข้ามาตรงพื้นที่จอดรถนะครับบ้านมาตรฐานเนี่ย
อืม ครับผม ครับ
พื้นที่จอดรถเขาจะเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ทั้งหมดเลยก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ
ครับผม
โครงสร้างจะเป็นโครงสร้าง on ground ทั้งผืน โดยโครงการจะมีการแยกจอยกับโครงสร้างตัวบ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ ซึ่งการจอดรถของบ้านหลังนี้คือจอดได้ สี่ คันนะฮะ
ครับ
จะมี สาม คันเนี่ยที่จอดอยู่ในร่มแบบนี้ กับอีกคันนึงเนี่ยจะจอดออกไปด้านข้างนิดนึงนะครับจะแบบกลางแจ้งนะครับ
อ่า ครับผม
ส่วนระบบไฟของบ้านโครงการนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขามีบ้านทั้งหมด สี่ type ถ้าเป็นสาม
ครับ
type เริ่มต้นเนี่ยนะครับจะเป็นไฟ หนึ่ง เฟสแบบปกตินะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น type ใหญ่สุดของโครงการก็คือ type ที่เราพามาดูเนี่ยจะเป็นไฟแบบ สาม เฟสเลย อันนี้ก็จะรองรับการใช้ไฟหนักๆได้ ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยจะมี สอง ชุดนะ ชุดแรกเนี่ยนะครับจะเข้าจากพื้นที่จอดรถตรงนี้ ซึ่งเขาจะเป็นประตูบานทึบบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ให้เข้าบ้านได้ง่ายๆ เผื่อซื้อของซื้อของอยากเข้าห้องครัวเลยเนี่ยตรงนี้ใกล้ห้องครัวนะครับแต่ถ้ามีแขกไปใครมาพามาเข้าหน้าบ้านตรงนี้ครับ
ก็ทัด ครับผม
เพราะว่าเข้าไปจะเป็นโซนของนั่งเล่นรับรองแขกนะครับ
ห้องรับแขก
ตรงนี้จะมีเฉลียงยื่นออกมาประมาณสักเมตรหนึ่งให้ใส่รองเท้าถอดรองเท้าได้อยู่ภายใต้ชายคานะครับ
ครับ
ประตูฝั่งหน้าบ้านตรงนี้จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม
มี digital door lock ติดตั้งไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านครับ
ครับผม ไปครับ เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเขามี home automation มาให้หลายจุดเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือระบบเปิดปิดไฟ สอง จุดที่บริเวณโรงจอดรถนะครับ
อืม
แล้วก็รั้วหน้าบ้าน ตรงนี้เราสามารถสั่งเปิดปิดจากสมาร์ทโฟนได้
อืม
ส่วนภายในตัวบ้านนะครับ จะได้ Universal Spot มา สอง จุดครับ เครื่องนี้เนี่ยสามารถติดตั้งกับเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็สั่งเปิดปิดได้ผ่านโทรศัพท์อีกเช่นกันครับ
อืม ครับ
เราสามารถเลือกติดตั้งเองได้ นอกจากนั้นจะมี Smart Plug ให้อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้ก็สามารถสั่งเปิดปิดจากโทรศัพท์ได้อีกเช่นกัน ลูกบ้านสามารถเลือกติดตั้งเองได้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะให้ magnetic sensor ที่ประตูและหน้าต่างทั้งสองชั้นเลย
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ที่โรงจอดรถจะได้ ซี ซี ที วี ด้วยครับ ส่วนภายในตัวบ้านนะครับจะมีระบบไฟสำรองให้อีก สอง จุดครับ ที่บริเวณหน้าตู้มิเตอร์ไฟฟ้าที่ชั้น หนึ่ง แล้วก็ที่ชั้น สอง จะอยู่ที่โถงบันไดครับ ส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราเข้ามาจากประตูหน้าบ้านเนี่ยจะเจอกับ
อืม
living area ก่อนเลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะมีระยะดูทีวีอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรกว่าๆเลยนะครับ
กว้างเลยอะนะฮะ
ใช่ดังนั้นเราสามารถวางโซฟาแบบ L shape แบบนี้ได้นะครับ
ครับ
หรือว่าจะวางเป็น sofa bed ก็ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือทำให้เราสามารถวางโต๊ะกลางขนาดใหญ่แบบนี้ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ติดตั้งทีวีแบบนี้ได้เต็มที่เลย
อืม จอใหญ่ๆได้เลย
ใช่ครับ นอนดูหนังดูบอลอะไรก็ว่ากันไปครับส่วนพื้นที่กลางบ้านนะครับ
อืม
ตรงนี้จะเห็นว่าทางบ้านตัวอย่างเขาจัดมาเป็นพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารแบบยาวเลย
อืม ครับ
แบบแปดที่นั่งก็สามารถนั่งได้สบายๆครับ
ใช่ฮะ
ทำให้เราสามารถรองรับแขกได้เยอะ หรือว่าบ้านไหนที่มีญาติมาเยี่ยมบ่อยๆ
อืม
ก็รองรับได้ค่อนข้างครบทีเดียว ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีห้องน้ำแบบ powder room มาให้นะครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ไม่มีส่วนอาบน้ำนั่นเองครับเพราะว่าทุกห้องนอนของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาให้ห้องน้ำในตัวมาให้ทุกห้องเลยครับ
อืม ครับ ใช่ครับ แล้วก็ใกล้ๆกันกับสวนรับประทานอาหารตรงนี้ก็คือห้องครัวนั่นเองเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูด้านในห้องครัวนะ ครัวของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นครัวปิด ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตูกระจกนะครับที่กั้นอยู่นะครับ แต่ว่าบ้านตัวอย่างเขาปรับเปลี่ยนประตูนะให้เราดูว่าเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อนบานทึบแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านในครัวบางทีเราวางของไม่เรียบร้อยเนี่ยประตูบานทึบจะได้สามารถเลื่อนมาปิดได้แบบมิดชิดนะครับมองไม่เห็นด้านใน แต่ว่าถ้าใครอยากได้บรรยากาศครัวโปร่งๆก็ใช้เป็นประตูกระจกแบบบ้านมาตรฐานก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เข้ามาภายในครัวนะครับ step พื้นเขาจะลดลงไป step หนึ่งอันนี้จะดีในแง่ของการทำความสะอาด เวลาเช็ดถูอะไรต่างๆ สิ่งสกปรกจะได้ไม่เปรอะเปื้อนไปยังพื้นที่อื่นๆ นอกห้อง ครัวมาตรฐานเขาจะให้ตัวเคาน์เตอร์แบบครัวก่อแบบนี้ไว้เลยนะคุณผู้ชม ด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็น top หินแกรนิตสีดำนะครับ แล้วก็ครัวก่อก็จะได้เรื่องความแข็งแรง เวลาเราเตรียมอาหารหรือสับหมูอะไรแรงๆเนี่ยก็จะแบบไม่โคลงเคลงเนาะแล้วก็พวกบานตู้อะไรต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์การใช้งานเขาจะไม่ได้มีให้มาเป็นมาตรฐานอันนี้เราก็ไปเลือกเพิ่มเติมเองได้นะครับ แต่ว่าที่ให้มาเลยคือซิงค์ล้างจานตรงนี้ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ใกล้กับช่องแสงภายในครัวด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนขนาดใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติ แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ ด้านข้างผมตรงนี้ครับจะมีประตูที่เปิดไปยังลานซักล้าง จะเห็นว่าด้านบนนี่เขามีพัดลมดูดอากาศอีกจุดหนึ่งด้วยนะ อันนี้ก็ช่วยระบายอากาศได้ ลานซักล้างที่ให้เป็นมาตรฐานเนี่ยคือเป็นลานขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นลานคอนกรีตที่เป็นโครงสร้าง on ground พื้นที่ตรงนี้เราสามารถมาตากเสื้อผ้าซักผ้าอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้วยตำแหน่งที่เขาอยู่ตรงระหว่างตัวบ้านที่เป็นรูปตัว ยู ฝั่งด้านหลังเนี่ย ผมมองว่าถ้าใครกลัวเรื่องฝนเวลาตากเสื้อผ้านะ ตรงเนี้ยเราไปเพิ่มเติมโครงหลังคาได้ แล้วก็ติดเป็นหลังคาใสๆนะเพื่อช่วยกันฝนนะ เราจะได้ตากเสื้อผ้าได้อย่างอุ่นใจนะครับ แล้วก็ถ้าเดินเชื่อมโยงไปอีกนิดนึงทางฝั่งด้านหลังบ้านนะครับ ก็จะสามารถไปเชื่อมกับโซนของ maid ได้ ที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำของ maid เลยครับ
ส่วนด้านข้างของบ้านโซนนี้นะครับที่เข้าจากทางพื้นที่จอดรถเนี่ยตรงนี้จะได้ช่องแสงอีกบานหนึ่งด้วย ซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยทำให้โถงบันไดตรงนี้สว่างในตอนกลางวันครับเราไม่ต้องเปิดไฟก็ได้แล้วก็ได้ความปลอดภัยครับแต่ก่อนจะขึ้นชั้นสองนะเรามาดูตรงนี้กันก่อนครับ ตรงนี้จะมีห้องนอนที่ชั้นหนึ่งมาให้นะครับเข้ามาภายในห้องนะครับจะสังเกตว่าพื้นภายในห้องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากกระเบื้องด้านนอกเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับเหมาะกับการเป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนพื้นที่การใช้งานภายในนะครับเราจะเห็นว่าเขาวางเตียงห้าฟุตได้จริงๆใครชอบนอนสบายๆหรือว่าอยู่กันสองคนเนี่ยก็สามารถวางหกฟุตก็ได้เช่นกันครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยยังเหลือพื้นที่สำหรับทำตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีพื้นที่ใช้งานได้ด้วยส่วนด้านในจะได้ห้องน้ำในตัวมาด้วยทำให้ห้องนี้ได้ความเป็นส่วนตัวสูงครับพื้นที่ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้เรียบร้อยเลยผมว่าถ้าติดฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มอีกนิดนึงก็สามารถใช้งานได้ดีทีเดียวครับ
ที่ชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้ยังไม่หมดนะครับผมยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถไปใช้งานได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้าน
ครับ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่เชื่อมโยงที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับทางเดินตรงนี้กว้างประมาณสามเมตรเลยนะครับเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เลยอ่ะจริงๆแล้วเราอาจจะหาโต๊ะหาเก้าอี้มานั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามุมมองที่มองออกไปฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะคุณผู้ชมจะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ที่เป็นประตูกระจกบานเลื่อนให้เราเชื่อมโยงไปยังสวนหน้าบ้านได้นะ
ครับผม อืม ครับ ครับผม อ่าตรงนี้เหมาะกับการทำเป็น terrace แบบนี้เลยก็ได้นะครับจะวางเป็นเฟอร์นิเจอร์
อืมครับ
outdoor แล้วก็ออกไปนั่งเล่นพักผ่อนหน้าบ้านก็ได้ครับ
วันไหนอยากจะจัดปาร์ตี้ outdoor ปิ้งย่างบาร์บีคิวอะไรเงี้ย
อ่า ตรงนี้ก็เหมาะเลย
พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากนะครับแล้วพอเราเชื่อมโยงมายังอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านตรงนี้นะครับถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะเขาจะมีการกั้นประตูเอาไว้นะครับ
ครับผม อืม
ทำให้พื้นที่ที่อยู่ด้านในตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
เหมือนกับถูกแยกออกมาเลยนะครับเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวมากๆ
เป็นสัดส่วน ครับ
สามารถจัดเป็นห้องนอนที่เป็นส่วนตัวได้เลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยจะมีห้องน้ำของตัวเองอยู่ด้วย
ครับ
เป็นห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้นะครับแต่บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาเป็นไอเดียของครอบครัวที่อาจจะไม่ได้ต้องการห้องนอนเพิ่มใหม่ห้องหนึ่งเขาเลย
อืม ครับผม ครับ เอาประตูออกอ่า
เอาผนังตรงนี้ออกนะแล้วก็เชื่อมโยงมายังพื้นที่โซนเนี้ย แล้วก็จัดเป็นเหมือนพื้นที่ทำงานอดิเรกหรือทำงานที่บ้านนะครับ
ครับผม
การใช้งานเขาจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะ ฝั่งด้านหลังตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะจัดเป็นมุมแบบพื้นที่ทำงานอดิเรกต่างๆไป ส่วนฝั่งด้านหน้าเขาก็วางเป็นเหมือนโต๊ะนั่งทำงานขนาดใหญ่
ครับผม
ซึ่งจะสังเกตได้ว่าบรรยากาศของพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดก็จะดูโปร่งๆนะเพราะว่าเขาจะมีช่องแสงโดยรอบเลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งหน้าบ้านตรงนี้ที่จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนอ่า
ครับ ครับผม อืม ขนาดใหญ่เลยนะครับ
อันนี้เราก็เดินออกไปเชื่อมโยงกับสวนหน้าบ้านได้เช่นเดียวกันครับ
นี่ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ บันไดของบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบันไดโครงสร้างเหล็กปิดผิวด้วยไม้ยางพาราประสานทำสีนะครับ และด้านหลังตรงนี้นะครับจะได้หน้าต่างบานใหญ่มา ซึ่งจะทำให้โถงบันไดตรงเนี้ยทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเนี่ยสว่างตอนกลางวันครับ แทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลย แล้ววัสดุพื้นของชั้นสองนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นไม้ลามิเนตนะครับ แล้วก็จะมีระยะจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่
อืม
สองจุดหก เมตรครับ
ครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนของโถงที่เป็นโถงตรงกลางนะครับเชื่อมโยงไปยังห้องนอนต่างๆที่ชั้นสองนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นโถงที่กว้างทีเดียว แล้วก็ยังเชื่อมโยงไปยังพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ด้วยนะครับเราจัดเป็น
ครับผม
Family Area ได้ เป็นเหมือนพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีอีกจุดหนึ่งที่จะมีความเป็นส่วนตัวขึ้นเนาะ เพราะว่าถูกยกมาที่ชั้นสองแล้ว
ครับ
บางทีชั้นล่างรับแขกอยู่ สมาชิกคนอื่นๆในบ้านอาจจะมานั่งเล่นดูทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ได้ความสว่างด้วย
ครับผม
เพราะว่าจะได้
ช่องแสงหน้าบ้าน
ช่องแสงหน้าบ้านเป็นบานประตูเปิดเชื่อมโยงไปยังระเบียงหน้าบ้านได้
ครับผม
ก็จะทำให้พื้นที่นั่งเล่นดูทีวีตรงนี้รวมมาจนถึงโถงทางเดินตรงกลางเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นนะครับ
ครับผม
ห้องนอนที่ชั้นสองมีสามห้องอย่างที่บอกไปนะครับ เขาจะแบ่งฝั่งกันเลยนะ ของห้องนอนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอยู่ฝั่งหนึ่งของตัวบ้าน ส่วนห้องนอนลูกๆทั้งสองห้องจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางด้านนี้นะครับ
ครับ
ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ห้องนอนลูกทั้งสองห้องเนี้นะครับไซซิ่งจะใกล้ๆกันนะครับมีห้องน้ำในตัวทั้งคู่
ครับ
ก็จะเหมาะกับครอบครัวที่อาจจะมีลูกสองคน แล้วเขาจะได้ไม่ต้องแบบทะเลาะกันอะใครอยู่ห้องใหญ่ห้องเล็กอยู่ห้องไซซิ่งใกล้ๆกันไปเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ที่อยู่คั่นระหว่างห้องทั้งสองห้องตรงนี้เราอาจจะไปบิวพวกตู้เก็บของนะครับหรือว่าเป็นชั้นวางของโชว์คล้ายๆบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ่าไม่ ครับ อืม ชั้นวางของ ครับ
เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนลูกสักห้องหนึ่งฝั่งหน้าบ้านตรงนี้แล้วกันนะครับ
ครับ อ่า
ห้องนี้นะครับเป็นตัวอย่างของห้องที่ลูกเริ่มโตแล้ว เขาก็เลยวางเตียงแบบไซส์ใหญ่หน่อย
ครับ
อันนี้ก็คือเตียงประมาณ ห้า ฟุต
ครับผม
นะครับก็คือวางได้สบายๆ มีพื้นที่ข้างเตียงเยอะเลยนะครับ
อืม
ฝั่งหนึ่งบิวตู้เสื้อผ้าได้แล้วก็พื้นที่ปลายเตียงตรงนี้
ครับ โต๊ะทำงาน
เราอาจจะไปหาโต๊ะนั่งทำการบ้านตัวที่แบบไม่ได้หนามากนะเอามาวางตรงนี้ให้เขาเป็นพื้นที่อ่านหนังสือทำงานไป
ครับผม อืม จะติดทีวีได้ด้วยนะครับจริงๆแล้ว
ติดทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวที่อยู่ทางด้านนี้ ภายในห้องน้ำเขาก็จะมีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกรวมถึงมีการติดตั้งหน้าต่างนะครับ แบบบานกระทุ้งเปิดระบายอากาศได้ด้วยครับ
อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับจะเป็นห้องนอนหลักสำหรับคุณพ่อคุณแม่
อืม ครับ
ซึ่งจะได้พื้นที่แบบเต็มตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านเลยนะครับทำให้เราได้ช่องแสงค่อนข้างเยอะ อย่างที่เราเห็นนะครับพื้นที่ภายในห้องเนี่ยค่อนข้างกว้าง
อืม
สามารถวางเตียง หก ฟุตแบบนี้ได้สบายๆ ส่วนระยะปลายเตียงนะครับก็จะเห็นว่าเหลือค่อนข้างเยอะเลยเราสามารถทำชั้นวางของใต้ทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะได้ช่องแสงขนาดใหญ่เลยนะครับทางฝั่งหน้าบ้าน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นระเบียงขนาดประมาณ หนึ่ง เมตร ที่เชื่อมไปกับห้อง Family Area เมื่อกี้นะครับตรงนี้สามารถเดินเชื่อมกันได้
อืม
ออกไปสูดอากาศตอนเช้าได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตัวห้องนะครับ จะเห็นว่าเราจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่เลยหน้าห้องน้ำนะครับ
อืม
เราสามารถบิวเป็น walk-in closet สองฝั่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่แยกกันชัดเจนแบบนี้เลยก็ได้นะครับ และก็ห้องน้ำของห้องนี้นะครับค่อนข้างพิเศษเลยพี่เก่ง
ยังไงฮะ
เพราะว่าภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะให้มาเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับอย่างแรกเลยเราจะเห็นเป็น
โอ้
his and her ตรงนี้ก็คืออ่างล้างหน้าที่ให้มา
อ่า
สอง อ่างนั่นเอง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้งานพร้อมกันนะครับส่วนพื้นที่อาบน้ำนะครับเขาจะแยกออกเป็น
อืม
สอง ฝั่ง
ครับ
ฝั่งนั้นนะครับก็จะมีมุมของ hand shower แล้วก็โถสุขภัณฑ์วางไว้ให้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนเลย
อ่า ครับ
ถ้าใครกลัวเปียกเนี่ยก็อาจจะเติมเป็นฉากกั้นกระจกเพิ่มขึ้นก็ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นอ่างอาบน้ำแบบฝังมาให้นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถลงไปนอนแช่ได้เต็มที่เลย แล้วก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับวางของรอบๆได้ และที่น่าสนใจเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยเขาจะให้ช่องแสงมาถึง สอง จุดเลยข้อดีก็คือจะทำให้ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างสว่าง
อืม
แล้วก็ช่วยระบายความชื้นได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
บ้านอีกหลังหนึ่งที่จะพามาดูนะครับ เป็น type ที่ใหญ่รองลงมาจาก type ใหญ่สุดของโครงการนี้นะครับที่ชื่อว่า
ครับ
Semester Space นะครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรสี่
ครับ
ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถนะครับ
ภายในบ้านหลังนี้นะครับจะคล้ายกับบ้านหลังก่อนหน้านี้ที่เราพาไปชมกันครับ โดยโถงตรงกลางบ้านจะเป็นลักษณะ Open Plan มีห้องนอนชั้นหนึ่งพร้อมห้องน้ำในตัวมาให้ ได้ครัวปิดด้านหลังบ้านให้ใช้งานกันนะครับ แต่แค่จะไม่มีส่วนของเรือนรับรองด้านข้างของตัวบ้านมาให้ครับ ซึ่งก็ยังจัดเป็นบ้านที่มีฟังก์ชันรองรับครอบครัวขนาดกลางและใหญ่ได้นะครับ ส่วนชั้น สอง จะไม่มีส่วนของพื้นที่ Family Area แต่จะแบ่งออกเป็น สาม ห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวทั้งหมด ได้ความเป็นส่วนตัวสูงเลยครับ
จากด้านหน้าโครงการเราจะเห็นทางเข้ามายังซุ้มประตูที่ทำเป็นถนนคอนกรีตสแตมป์แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้สองข้างทางให้ดูร่มรื่นเลยครับ ลักษณะของซุ้มประตูโครงการจะออกแบบมาให้เป็นส่วนหนึ่งกับอาคารคลับเฮาส์ด้วยนะครับทำให้มีความสูงเทียบเท่ากับอาคารสองชั้นดูโอโถงทีเดียวครับ โดยประตูทางเข้าของโครงการนะครับจะมีทั้งไม้กั้นกระดก แล้วก็ประตูเหล็กรางเลื่อนครับให้สามารถเลื่อนมาปิดได้มิดชิดมากขึ้น ลูกบ้านของที่นี่จะเข้าออกด้วยระบบคัดสรรนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการสแกนป้ายทะเบียนครับและมีกล้อง ซี ซี ที วี รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว รวมถึงมีรั้วรอบโครงการสูง สองจุดห้า เมตรครับ ทั้งอาคารคลับเฮาส์แล้วก็สวนหย่อมของที่นี่นะครับเขาจะรวมกันอยู่เป็นจุดเดียวขนาดใหญ่เลยนะครับจะเห็นได้ตั้งแต่โซนด้านหน้าโครงการแล้วก็ยาวไปจนถึงกลางๆผืนที่ดินโครงการเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ขนาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามไร่ได้ก็ใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็จะทำให้บรรยากาศของถนนเมนด้านหน้าตรงนี้ที่ตรงเข้าไปด้านในโครงการคุณผู้ชมเขาจะได้ความร่มรื่นของสวนหย่อมโครงการที่อยู่ฝั่งหนึ่งของถนนด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับผม
เดี๋ยวเราพามาดูอาคารคลับเฮาส์กันก่อนนะครับลักษณะของตัวอาคารเป็นอาคารสูงสองชั้นนะครับโซนด้านหน้าตรงนี้มีพื้นที่จอดรถนะฮะรองรับเอาไว้ให้สามสล็อตด้วยนะครับแล้วก็เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยนะปาร์คเพราะว่าเขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งอยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็นลักษณะของสระน้ำล้นนะครับเราจะได้ยินเสียงน้ำไหลให้รู้สึกแบบสดชื่นรู้สึกผ่อนคลายด้วยความกว้างของสระเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ได้ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับผม
ห้าจุดห้า เมตรนะครับ
ครับ
ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด เมตร แล้วเขาจะมีการแบ่งโซนจากุซซี่โซนสระเด็กเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็รวมถึงมีพื้นที่นั่งเล่นริมสระนะทั้งแบบว่านั่งแช่ในน้ำก็มีหรือว่าเป็น sunken ตรงริมสระปลายสระตรงนู้นก็มีเหมือนกันนะครับพอจะขึ้นมาใช้งานที่ชั้นหนึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีทั้ง
ครับ
step บันไดแล้วก็จะมีที่เป็นทางลาดด้วยเผื่อครอ่บครัวไหนมีรถเข็นเด็กหรือมีผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็ขึ้นมาใช้งานตรงนี้ได้นะครับที่ชั้นหนึ่งตรงนี้นอกจากสระว่ายน้ำแล้วจะมีห้อง
อืม อา ครับผม
indoor ตรงนี้ด้วยปาร์คเป็นห้องล็อบบี้รับรองแขกนะครับด้านในเนี่ยเข้าไปนะจะมีพวกชุดโซฟาอะไรต่างๆให้นั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับแล้วเป็นห้องฝ้าเพดานสูงแบบ
ครับ อืม ครับผม
double volume เลยคือดูสูงโปร่งแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยช่องแสงขนาดใหญ่นะครับโดยจะมีฝั่งหนึ่งนะเรามองออกไปเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่สวนหย่อมที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ด้วย
ครับ อ่าเขียวเลย
ใช่แล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับข้างๆสระว่ายน้ำนะก็จะมีห้องน้ำครับแยกชายหญิงที่ด้านในก็จะมีห้องอาบน้ำรองรับเอาไว้ให้ได้เผื่อให้ลูกบ้านมาอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์รองรับเอาไว้ให้ด้วยครับ
ครับ ครับผม ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ทางโครงการเขาจะออกแบบเป็นมุม terrace ตรงนี้ไว้ให้ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนไว้ให้ด้วย
อ่า ครับ
ซึ่งกิมมิคเล็กๆของตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีต้นไม้เนี่ยทะลุขึ้นมาจากชั้นหนึ่งบริเวณนี้ด้วย
เขาเจาะเป็นช่องไว้ให้เลยนะแล้วก็จะได้ยอดไม้ขึ้นมาสูงๆตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ อืมตรงนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความร่มรื่น แล้วก็พื้นที่สีเขียวให้กับพื้นที่ด้านบนตรงนี้ด้วย
ใช่ ครับ
ได้รับวิวทั้งสวนด้านล่างแล้วก็นั่งตรงนี้ก็เห็นพื้นที่สีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ภายในอาคารนะครับก็จะยังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกหลายจุดเหมือนกันฮะ อย่างด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ
ใช่ฮะ
co-working space พื้นที่ภายในนะครับเขาก็จะยกฝ้าเพดานสูงเหมือนกัน แล้วก็จะมีมุมที่เป็นโซฟาสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน ส่วนใครที่จะทำงานนะครับก็มีมุมที่สามารถเอาโน้ตบุ๊กหรือว่ามานั่งอ่านหนังสือได้เป็นส่วนตัวทีเดียวครับ ส่วนห้องข้างๆกันตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้อง Kids Room สำหรับเด็กๆนะครับ
ครับ
ภายในเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่น่าสนใจหลายจุดเลย
ใช่
อย่างบ่อบอลตรงนี้นะครับก็ให้เด็กๆมาเล่นกันได้ส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อยากวาดรูประบายสีหรือว่านั่งเล่นของเล่นเนี่ย
อ่า ครับ มา
ด้านข้างก็มีมุมโต๊ะเก้าอี้เล็กๆจัดไว้ให้ด้วยครับ
ครับผมแล้วต่อเนื่องมาฝั่งซ้ายมือทางด้านนี้เขาจะมีการ ทำทางเดินที่เชื่อมไปอีกอาคารหนึ่งนะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งเป็นอาคารที่เป็นโซนของแบบเครื่องเล่นออกกำลังกายต่างๆนะครับ
ครับผม
ทางเดินตรงเนี้ยโครงการเนี่ยเขาออกแบบมาดูชิลๆเลยนะเพราะว่าเขาจะเป็นพื้นที่แบบ
โปร่งๆเลยนะ
semi outdoor นะครับในอนาคตเห็นเขาบอกว่าอาจจะมีพวกเก้าอี้หรือโต๊ะเล็กๆเนี่ยมาวางเผื่อให้ลูกบ้านมานั่งเล่นชิลๆตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งพอเราเดินตรงไปเนี่ยก็จะไปสู่โซนที่เป็นโซนออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกไป
ครับ
จะมีทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะคุณผู้ชมห้องแรกเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นห้องเปล่าๆก็คือเป็นห้องอเนกประสงค์ให้ลูกบ้านมาใช้งานได้
ครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดๆกันตรงนี้จะเป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกายนะครับห้องฟิตเนสเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นห้องแบบแนวยาวเลยนะฮะมีเครื่องเล่นต่างๆวางไว้ให้เนี่ยประมาณสักหกชิ้นได้นะครับแต่ไฮไลท์นี่อยู่ด้านในปาร์ค
อืม ครับผม อ่า
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นห้องโยคะที่เขาจะมีการกั้นผนังกระจกแยกออกมาอีกห้องหนึ่งเลยจะได้ไม่รบกวนกันนะครับ
ครับผม ครับ
เข้าไปด้านในนะเราจะเห็นว่าเหมือนมีบานกระจกอยู่สองบานติดตั้งอยู่นะครับอันนั้นเนี่ยจะเป็นกระจกด้วยแล้วก็เป็น virtual fitness ด้วยก็คือ
ครับ
ลูกบ้านสามารถจะมาใส่ข้อมูลพวกน้ำหนักส่วนสูงเพื่อติดตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเวลาเราออกกำลังกายรวมถึงเขาจะมีโปรแกรมที่คอยแนะนำการออกกำลังกายต่างๆให้กับลูกบ้านได้เลือกใช้กันด้วยครับ
ครับผม พื้นที่ส่วนกลางยังไม่หมดแค่ภายในอาคารนะครับ ด้านข้างเนี่ยยังมีสวนแนวยาวที่เขาจัดมาให้หลายมุมเลยน่าสนใจ
อืม ครับ
อย่างส่วนแรกเลยนะครับ ด้านหลังอาคารคลับเฮาส์จะเป็นมุมพืชผักสวนครัวที่ภายใน่จะมีการปลูกพวกโรสแมรี่กะเพรา
อืม อา อ่า
ตะไคร้พวกนี้นะครับ ลูกบ้านสามารถมาเก็บไปนำประกอบอาหารได้
ครับ
ถัดเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้จะมีลู่วิ่งไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบวิ่งออกกำลังกายในสวนนะครับก็สามารถวิ่งได้
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็มีมุมนั่งเล่นพักผ่อนหลายส่วนเลยครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของสนามเด็กเล่น ที่เขาจะมีพวกมุมปีนป่ายสำหรับเด็กๆ แล้วก็บ่อทรายมาให้ด้วย
มีสไลเดอร์ด้วยนะ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถขึ้นไปรับวิวข้างบนได้นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ที่ทะลุขึ้นมาอีกแล้ว
อ่าใช่
ก็จะล้อกันไปกับส่วนของบนอาคารนะครับ ส่วนสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะมีส่วนของ skate area ด้านหลังไว้ให้ด้วย
อืม
ใครที่ชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าสเก็ตต่างๆ ก็เอามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
อีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือสำหรับครอบครัวไหนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
อืม
ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีส่วนของ Pet Park ไว้ให้ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาเล่นเดินเล่นออกกำลังกายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัดส่วนดีไม่รบกวนกันกับลูกบ้านท่านอื่นครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขาให้พื้นที่ส่วนกลางมาค่อนข้างเยอะเลยแต่ค่าส่วนกลางของที่นี่เนี่ยเขาจัดเก็บแค่เพียง
อืม
สิบเจ็ด บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเขาเป็นโครงการบ้านขนาดที่ดินใหญ่ตั้งแต่หนึ่งร้อย
อืม
ตารางวาขึ้นไปนะครับ ซึ่งการจัดเก็บค่าส่วนกลางในเรทนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเทียบกับโครงการใกล้เคียงในโซนนี้นะครับที่เป็นโครงการที่ดินร้อยตารางวาขึ้นไปเหมือนกันเนี่ยเขาจะจัดเก็บอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบถึงห้าสิบ บาท
อืม
ซึ่งก็จะมากกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยครับ Centro บางบอนนะครับเป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนถนนบางบอน สี่ ครับซึ่งบริบทของถนนเส้นนี้เนี่ยจะมีความเงียบสงบเป็นพิเศษเหมาะกับการเป็นพื้นที่พักอาศัยนะครับแต่ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนสายสำคัญโดยรอบได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษมถนนเอกชัยหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกซึ่งส่วนตัวผมมองว่าจะเหมาะกับผู้ประกอบการในโซนนี้หรือว่าใครที่ขยับขยายครอบครัวนะครับเพราะว่าสามารถเดินทางอิงโดยรอบได้ง่ายไม่ว่าจะไปสมุทรสาครนครปฐมหรือว่าจะเข้ากรุงเทพชั้นในก็ไม่ยากครับส่วนความอุดมสมบูรณ์ในโซนนี้นะครับก็สามารถอิงได้โดยรอบเลยครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็มีทั้งหลักสูตรมาตรฐานและก็หลักสูตรนานาชาติเลยครับ
ครับ ครับผมแล้วก็บ้านของโครงการนี้นะมองว่าเหมาะกับคนที่มองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่บนพื้นที่ดินไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่รองรับ
ครับ
สี่ถึงห้า ห้องนอนได้แล้วก็มีห้องนอนชั้นล่างในทุกแบบบ้านด้วยนะครับ
อืม ครับผม
อย่างบ้านที่อยู่บนพื้นที่ดินใหญ่ขนาดร้อยตารางวาขึ้นไปแบบนี้คนที่อยากได้บ้านประมาณนี้ก็คือต้องการพื้นที่รอบบ้านเยอะๆบางคนอาจจะชอบจัดสวนหรือแม้แต่อยากจะได้ผืนที่ดินเผื่อไว้ในอนาคตเราอยากจะต่อเติมเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาด
ครับผม
สี่ถึงห้า ห้องนอนแบบนี้อยู่ก็เป็นครอบครัวใหญ่ได้เลย
ครับ
อาจจะมากกว่าสอง generation ก็ได้เพราะว่าสามารถจะมี
อืม
generation ของผู้สูงอายุเข้ามาอยู่ด้วยได้เนื่องจากบ้านทุก
ครับ
type ในโครงการจะมีห้องนอนที่ชั้นหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
อย่างบ้านไซส์ใหญ่สุดที่เราพาทุกคนเข้าไปดูเนี่ยนะครับก็เป็นอีก type หนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่านอกจากตัวบ้านแล้วยังมีส่วนของเรือนรับรองที่อยู่ด้านข้าง
ครับ
อันนั้นเนี่ยก็จะทำให้การใช้งานสามารถจัดเป็นส่วนพักอาศัยที่เป็นส่วนตัวมากๆได้เลยที่อยู่ภายในบ้านของเราเองด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
type ใหญ่สุดของโครงการนี้ก็จะเป็น type เดียวที่จะมีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องนอนแม่บ้านมารองรับด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีแม่บ้านมาอยู่ประจำได้ครับ
อืม ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความเป็นพื้นที่ใหญ่เนี่ยเราสามารถจอดรถได้หลายคันด้วย
อืม อ่าใช่ก็คือจอดได้ตั้งแต่สามถึงสี่คันเลยนะครับ
อ่า ใช่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าชอบเป็นพิเศษเลยนะครับก็คือพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้ครับเขาให้มาค่อนข้างน่าใช้งานเนาะพี่เก้งแล้วก็หลากหลายด้วยครับ
อืม อืม ครับ
อย่างพื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ล็อบบี้ของอาคารคลับเฮาส์นะครับเขาจะยกฝ้าเพดานสูงเลยซึ่งจริงๆเป็นส่วนสูงที่ค่อนข้างสูงกว่าปกติที่เราเห็นกันเนาะ
อืม ครับ อืมใช่ อ่าอันนี้คือสูงแบบสูงโปร่งเลยอะอยู่แล้วรู้สึกสบายสบายนะฮะ
มา ใช่ ครับแล้วก็ได้แนวกระจกรอบเลยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือห้องออกกำลังกายที่เขาเอาเทคโนโลยี
อืม
Virtual Fitness นะครับมาช่วยวางแผนออกกำลังกายให้ลูกบ้าน
อ่า ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่เนาะ
ครับผมแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างคือสวนเลยคือสวนหย่อมของเขาจะเป็นสวนแนวยาวที่เขาจะจัดฟังก์ชันเอาไว้หลากหลายเลยคือคือนอกจากแบบมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันก็จะมีพวกสนามเด็กเล่นนะ
อ่า ครับ อืม
มีทางเดินอะไรต่างๆพื้นที่นั่งเล่นต่างๆแล้วเนี่ยนะก็ยังมีมุมของพืชผักสวนครัวนะครับ
อ่า
มีลานสเก็ตสำหรับเด็กๆไปเล่นได้แล้วก็ยังมีมุมของสัตว์เลี้ยงที่เป็น
ครับ
pet park สำหรับครอบครัวไหนที่เลี้ยงสัตว์ก็ ให้เขามาแบบใช้พื้นที่ตรงนั้นได้แบบเป็นสัดส่วนเลยนะครับ
อืม
โดยทั้งหมดเนี้ยความหลากหลายของพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดอะที่เนี่ยเก็บค่าส่วนกลางไม่แพงด้วย คือปัจจุบันเริ่มต้นอยู่ที่
ครับ
สิบเจ็ด บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นครับ
ครับผม
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยครับ
หรือใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยครับสามารถอ่านรีวิวเจาะลึกของเว็บไซต์
อืม
ThinkofLiving ได้ครับสำหรับวันนี้คิดเรื่องอยู่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ